เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงที่สามนะคะ และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นายธาริตเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะทำหน้าที่แล้วก่อให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเป็นกลางจากสังคมมากมายนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองค่ะได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับคดีเผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์ว่าไม่ใช่ฝีมือของชายชุดดำค่ะ โดยนายธาริตเพ็งดิษฐ์นะคะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้เปิดแถลงความคืบหน้าคดีวางเพลิงและลักทรัพย์ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ในเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเมื่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยแบ่งเป็นคดีลักทรัพย์กับวางเพลิงซึ่งเป็นการที่ให้ข้อมูลตามที่สำนักข่าว ทีนิวส์ค่ะได้มีการนำเสนอพร้อมกับภาพประกอบผู้ต้องหาไปก่อนหน้านี้นะคะ โดยรายละเอียดของกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ เก้า คน พร้อมกับดำเนินคดีลักทรัพย์ประกอบด้วย นายพินิจจันนรงค์ อายุ ยี่สิบหก ปี นายวิสิทธิ์แกล้วกล้า อายุ สามสิบสาม ปี นายภาสกร ชัยศรีทา อายุ สิบเจ็ด ปี นายคมสันสุดจันหาม อายุ สี่สิบสอง ปี นายอัตพล วันโต อายุ สิบเจ็ด ปี นายอาทิตย์ เบ้าสุวรรณ อายุ ยี่สิบเก้า ปี นายพรชัยโลหิตดี อายุ สามสิบห้า ปี นายยุทธชัยศรีน้อย อายุ ยี่สิบสาม ปี และนางเจียมทองมาก อายุ สี่สิบห้า ปี จากนั้นค่ะได้มีการโอนมาเป็นคดีพิเศษให้กับทาง ดี เอส ไอ ขณะนี้ผลสรุปความเห็นสั่งฟ้อง ผู้ต้องหาทั้ง เก้า คนก็ได้ส่งให้พนักงานอัยการไปแล้วในความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ในสถานที่ก่อเหตุที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ร่วมกันขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายและฝ่าฝืนพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำพิพากษาลงโทษจำเลยทั้ง เจ็ด คนในความผิดฐานฝ่าฝืนพรกคนละ หก เดือนและลงโทษนายคมสันสุดจานหามในความผิดฐานลักทรัพย์นะคะเป็นเวลา สาม ปีซึ่งพนักงานอัยการไม่อุทธรณ์และคดีถึงที่สุดแล้วส่วนผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสองรายขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลเยาวชนค่ะ ส่วนคดีวางเพลิงเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี ห้าสาม สน.ปทุมวันได้ทำการสอบสวน ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ออกหมายจับผู้ต้องหารวม เก้า คนประกอบด้วยชายไทยไม่ทราบชื่อ หก คน คือนายสายชนแพรบัวอายุ ยี่สิบแปด ปี นายพินิจจันนรงค์อายุ ยี่สิบหก ปี นายอัตพลวันโตอายุ สิบเจ็ด ปี นายภาสกรชัยศรีเทาอายุ สิบเจ็ด ปี โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เป็นผู้ชี้ตัวยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งหมดลงมือกระทำความผิดในการวางเพลิง และได้โอนคดีมาเป็นคดีพิเศษให้กับ ดี เอส ไอ สอบสวน และสรุปความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง เก้า คน ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการไปแล้ว มีมูลค่าความเสียหายต่อทรัพย์สินของห้างเซ็นทรัลเวิลด์และผู้เสียหายรายย่อยจำนวน แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และมีคนในที่เกิดเหตุคือนายกิติพงษ์สมสุขอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นแพทย์ชันสูตรลงความเห็นสาเหตุการตายเนื่องจากขาดอากาศหายใจ ส่วนคดีดังกล่าวอยู่ระหว่างการสืบพยานโจทก์โดยนัดสืบพยานในเดือนสิงหาคมปีนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในการแถลงวันนี้ของนายธาริต นายธาริตยังบอกอีกด้วยว่าการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีชายชุดดำเกี่ยวกับคดีวางเพลิงเซ็นทรัลเวิลด์แต่จากการสอบสวนไม่มีชายชุดดำเข้าไปเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ส่วนคดีลักทรัพย์และคดีวางเพลิงเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้แยกการสอบสวนออกมาเป็นคนละคดีและเป็นคนละคดีกับคดีก่อการร้าย โดยคดีก่อการร้ายนั้นยังดำเนินการสืบพยานอยู่ในชั้นศาล ส่วนเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีการเรียกเงินสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัยได้หรือไม่นั้น นายธาริตกล่าวว่า ทราบว่าทางบริษัทประกันก็ได้ชะลอการจ่ายค่าสินไหม โดยอ้างกรณีเหตุก่อการร้ายไม่เข้าเงื่อนไขในกรมธรรม์และคดีก่อการร้ายก็ยังไม่ได้ข้อยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ข้อยุติและก็ข้อสรุป ทั้งนี้ถ้าหากคดีก่อการร้ายได้ข้อยุติว่าไม่มีผู้กระทำผิดไม่เกี่ยวข้องกับกรณีเผาเซ็นทรัลเวิลด์บริษัทประกันภัยจะต้องจ่าย แต่ถ้าหากศาลพิพากษาว่าเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย บริษัทประกันภัยก็ไม่ต้องจ่าย
อ๋อไม่ใช่ครับมันแยกกันครับมันแยกกันครับคือคดีเรื่องก่อการร้ายเนี่ยนะครับเป็นคดีในมิติภาพรวมซึ่งมีการฟ้องคดีแล้วก็สืบพยานอยู่ในศาล
ทรัพย์แทนหรือเปล่า
นะครับส่วนสองคดีนี้นะครับมันเป็นคดี ที่แยกออกมาต่างหาก นะครับในเรื่องของการเข้าไปลักทรัพย์ นะครับเนี่ยคนตามที่มีชื่อเนี่ยนะครับเข้าไปลักทรัพย์แล้วก็ถูกจับได้แล้วก็เข้าไปวางเพลิง ครับส่วนในมิติของเรื่องก่อการร้ายก็ยังคงดำเนินการสืบพยานในศาลต่อไปตามปกติ
อย่างนี้กรณีของเซ็นทรัลที่มีการต่อสู้ในเรื่องประกันนะคะอย่างนี้เขามีสิทธิ์ที่จะได้ประกันใช่ป่ะคะ
เอ่อมีหรือไม่เนี่ยคงจะต้องไปดูคดีก่อการร้ายเป็นหลักครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของการก่อความไม่สงบขึ้นเนี่ยได้มีการฟ้องคดีในข้อหาก่อการร้ายไปแล้ว นะครับอยู่ที่ชั้นศาลนั้นต้องต้องฟังศาล นะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ย บริษัทประกันก็อ้างเหตุในการที่ยังไม่จ่ายนะไม่ใช่ไม่จ่ายนะยังไม่จ่ายเนี่ยเพราะเหตุว่าคดีก่อการร้ายเนี่ยยังไม่ได้ข้อยุติทีนี้ถ้าคดีก่อการร้ายได้ข้อยุติว่า ว่าไม่ผิดไม่เกี่ยวกับกรณีเซ็นทรัลเวิลด์อย่างนี้เนี่ย ก็เข้าใจว่าบริษัทประกันก็ต้องจ่าย แต่ถ้าในคดีชั้นศาลนั่นมันไปเกี่ยว นะครับศาลฟังหรือมีการพิพากษาว่ากรณีเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเกี่ยวกับก่อการร้ายบริษัทประกันก็อาจจะไม่จ่ายเพราะฉะนั้นมันยังไม่ชัดเจนว่าผลสรุปจะเป็นอย่างไร
นอกจากนี้นายธาริตกล่าวอีกนะคะว่าที่ผ่านมามีการพูดถึงชายชุดดำเฉพาะในสำนวนก่อการร้ายแต่สำนวนแยกย่อยออกมาเช่นวางเพลิงเผาทรัพย์ธนาคารตู้ เอ ที เอ็ม ศาลากลางจังหวัดต่างๆร้านค้าย่อย เซเว่นอีเลฟเว่น และอื่นๆและไม่ได้ทำสำนวนไปเกี่ยวกับชายชุดดำแต่อย่างใดแม้ว่าในสำนวนคดีจะมีแต่ผู้กระทำความผิดบางคนใส่เสื้อแดงและผู้ต้องหายอมรับว่ามาร่วมการชุมนุมและบางคนยอมรับว่าเข้ามาลักทรัพย์ศาลจึงตัดสินลงโทษผู้ต้องหาทั้งหมดในสองคดีนี้แต่คนร้ายต่างปฏิเสธว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มชายชุดดำ
ที่เราที่เราสอบสวนพบแล้วก็จับตัวดำเนินคดี มีตามนี้
อย่างนี้ในฐานะ ดี เอส ไอ เป็นพนักงานสอบสวนนะคะยืนยันว่าไม่มีชายชุดดำเกี่ยวข้อง แล้วอย่างนี้ไม่มีการก่อการร้ายเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีการวางเพลิงของเซ็นทรัลเวิลด์ไหมคะ
ไม่ใช่ครับคนละส่วนครับเพราะว่าเรื่อง ก่อการร้ายที่ฟ้องไปเนี่ยไม่ได้ฟ้องชายชุดดำนะครับฟ้องแกนนำนปชที่กระทำผิด นะครับเรื่องฟ้องคดีก่อการร้ายไม่ได้ฟ้องชายชุดดำ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก